พี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาสาน้ำเฮืออีกแล้ว หา มื้อนี้ขึ้นหรือลงนี่ ลงเนาะ ลงขั้นหนึ่งเนาะ มื้อนี้น้ำลงขั้นหนึ่ง ฝนเซาตก ว้า ซ้ำสิได้ขุดขี้ตมอีกแล้วเฮา เกิดมาเป็นมื้อบ่เฮ็ดหยัง มีแต่สาน้ำอยู่ในเฮือว่ะ อึบ เอาแนวจูบน้ำไปใส่ แนวจูบน้ำ โอ้ย จะมันคือค่ะ คนจูบน้ำ สิล่มหลายโทรศัพท์หานะ เอ้ย เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแน่
มาถ่ายจังได้อีกตอนนี้ สภาพโคตร
โอ้ย รอแล้ว รอแล้วตอนนี้
น้ำหมูลงมันดอย
ลักกี้มาเด้อ ลักกี้เด้อ โอ้ ปลายกกซ้ำซาเฮาบอกสูงๆ หนึ่ง น้ำขึ้นแฮงเนาะ จุดสีจองเถิงเนาะ
เกินไปเถิงนะ
เถิงแล้วเจ้าสูงนี่เถิงนี่ เวลาเอ้ย เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแน่ สิล่มหลายโทรศัพท์หาน หามันมีผู้สาวใหม่แล้ว
ยืนทางนี้แหละ
เออ โอ้ ได้ประโยชน์เสยบ่นี่ สาน้ำเฮืออย่างใหญ่ว่าฝนตกยามใดก็ได้สายามนั้น เด้อลักกี้เด้อ จะอย่าไปเด้อ น้ำคลองขึ้นแฮงๆ ฝนตกสามมื้อหนึ่งขึ้นแท้ขึ้นว่า ตกเด้อ ตกเด้อ ลักกี้เด้อ นี่พี่น้อง จากหัวคันได 11 ขั้น เหลือสี่ขั้นเนาะตอนนี้ ไปแล้วเจ็ดขั้นที่ว่าน้ำท่วม ถ้าน้ำลงนี่ก็ได้ขุดอย่างใหญ่ได้นี่
เดี๋ยวสิขุด เดี๋ยวสิขุดดิน เดี๋ยวสิสาน้ำ เดี๋ยวสิเอาเฮือ
เนาะ จักสิเอาเฮือออก จักสิเฮ็ดเวียกอิหยัง อ้าว บาดนี้เวียกเริ่มหลายแล้วบาดนี้ เบิด
ตอนกวาดดินเฮือบุดบุดน้ำดิน
สิเบิดหน้าฝนเลยเด้
บ่อยากเพิ่นเบิดไปไว้ก่อนไปเฮียน บ่อยากแข่งฝนไปโรงเรียนแหม
เนาะ บ่แล้วฮอดยามฝนนี่เจ้าสิได้เข้า เจ้าสิได้ตากฝนอยู่ประมาณเดือนหนึ่งได้สิบิดฝนเข้าโรงเรียน
ประมาณนั้นแหละ
ลักกี้ ลักกี้ หาหยังลักกี้ ลักกี้ก็ลงมานำ เบิ่ง เพิ่นมักมากลงมาอยู่เฮือ จักเพิ่นหาหยังอยู่ในเฮือนะ อยู่ไปที่เหือว่าสิเก็บขี้เหงื่อ
บ่ทันได้มาเสือกมา ล่ำไปบ่ได้ดอกมันสิเกี่ยวหมู
โอ้เพิ่นอาบน้ำได้แล้วบ่นี่ โอ้เพิ่นแม่เพิ่นมาเอิ้นแม่เพิ่นมาเอิ้นอยู่เทิงเรือนพุ่นแม่เพิ่น เพิ่นย้านลูกเพิ่นเปื้อนเพิ่นหาก็อาบน้ำให้ลูกเพิ่นใหม่ เป็นไปบ่ได้ดอกสิบ่เปื้อนนี่ย่างขึ้นเทิงนี่ก็เปื้อนได้นี่ โอ้ บูสิบ่ได้ตำบักหุ่งน้องมากินอยู่พี่บ่บรรยากาศดีนี่ น้องมากินอยู่เหือพี่ มาละกินเนาะ ลูกศิษย์บ่ เออกินทอดลูกศิษย์ตำบักหุ่งน้องกินอยู่เหือพี่เนาะ ได้บรรยากาศขนาดนี้มันห่มแห้งนี่เด้นี่ น้ำขึ้นแห้งแห้งน้ำแถวเฮานี่มันเป็นน้ำวนเนาะมันวนเข้ามาคืนเฉพาะรถขี้เหงื่อมันมาค้างอยู่นี่ ปกติน้ำพุ่นมันอยู่ก็คันไดเฮามันสิอยู่ใต้ ปลายกกซำสาพู้นเนาะคันไดขั้นทำอิฐเนาะแต่วันนี้น้ำขึ้นแรงหลาย กกซำสาพู้นสูงหนึ่งจนสิจองถึงแล้วนี่ จะหาหยังหาลักกี้ จะหาหยังของเจ้าฮะ เอาลำสุดท้ายที่ไป ตอนนี้กำลังสิเอาเหือออกพี่น้องไปเก็บขี้เหงื่ออยู่กลางคลอง เพื่อบ่ให้มันเปื้อนของทางลงทางเท้าเงี้ยมาเนาะ หาว่าเคยใส่ไม้พายพายมันไปอยู่บ่ ไปเซยบ่ ย่านว่าเหือมันใหญ่ไม้พายมันน้อยแล้วมันสิบ่ไปหั้นนะ ไปเซยเนาะ บ่แล้วพายน้ำขึ้นบ่คือพายน้ำลงเด้ ນີ້ ກົກຊຳສາໃຫຍ່ ຝົນຕົກແລ້ວກໍ ໂອ້ ຂຽວງາມຂະໜາດເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຄວາມຂຽວມັນຊິຂຽວແຮງຂະໜາດເລີຍນະ ເພາະວ່າຝົນຕົກແຮງເດ້. ເບິ່ງຄວາມໃຫຍ່ຂອງເພິ່ນພີ່ນ້ອງ. ອ້າວ ລຳໃດໄປ? ຫ້ວຍ ໄປແຫຼະ ຫາແດ່ຕິ. ຫ້ວຍ ຢ່າຟ້າວອອກຫ່າງເດ້ ຍ່ວງບໍ່ຖືກເດ້ ເພາະວ່າຕົ້ນຕຸ້ມລົງ. ລັກກີ້ບໍ່ໄປນຳບໍ່? ເອົາມາ ມາ ມາ ເອົາມານຳແດ່. ມາໄວໆ ມາໄວໆ ລັກກີ້ ມາພີ້ ລຳພີ້ ລຳທີໜຶ່ງພີ້ ລັກກີ້. ແໜ ເພິ່ນຊິຂຶ້ນຕິຫະ. ແນ່ ໄປກ່ອນແລ້ວ ບາຍບາຍ. ອ້າວ ລັກກີ້ງົງ ລັກກີ້ວ່າ ກູຂຶ້ນລຳນີ້ ເພາະວ່າໄປລຳນັ້ນ. ແນ່ ມາບໍ່ທັນແລ້ວບາດນີ້ ບາຍບາຍ. ສົມແນ່ ຕອນເອີ້ນບໍ່ມາ ເຫັນລະບໍ່?
ມັນຄືບໍ່ໄປໃຫ້ຂ້ອຍ ບາດນີ້ນ້ຳເວີດແລ້ວ.
ນ້ຳມັນເວີດຕິນີ້ ນ້ຳມັນວົນກັບເຂົ້າຄືນ.